ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ของวัดภูม่านฟ้าแห่งนี้นะครับ ที่มีพระภิกษุสงฆ์มาจำนวนหลายร้อยรูปนะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อ เป็นไปด้วยบรรยากาศแห่งบุญกุศลอย่างยิ่งนะครับ และลานธรรมแห่งนี้นะครับ เป็นลานธรรมหลังปราสาทหลวงปู่หิน แล้วก็หน้าปราสาทพระพุทธเมตตานะครับ เป็นมหามงคลอย่างยิ่งในวันที่ 12 กุมภา และวันนี้เป็นวันสำคัญของพุทธศาสนา ก็คือวันมาฆบูชานะครับ ขอน้อมสักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ ที่ท่านได้เดิน